ในอดีตประเทศไทยเป็นผู้ส่งออกข้าวในเชิงปริมาณเนี่ยอันดับหนึ่งของโลก แต่ปัจจุบันปริมาณการส่งออกเราลดลงไปเรื่อยๆ เนื่องจากว่าเรามีคู่แข่งรายใหม่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นเวียดนาม กัมพูชา ถ้าเราอยู่ในตลาดที่มีการแข่งขันเรื่องราคา สุดท้ายก็ต้องลดราคาแข่งกันไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางออกของเราอาจจะต้องเปลี่ยนไปเรื่องของคุณภาพ หรือว่ามาตรฐานความปลอดภัยที่สูงมากขึ้น ซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญสำหรับประเทศไทย แล้วก็มหานครก็ดึงจุดนี้มาเป็นจุดขายสำหรับบริษัทครับ ลูกค้าในตลาดที่ซื้อข้าวทั่วโลกเนี่ยมันก็แบ่งออกเป็นหลายกลุ่มทั้งกลุ่มที่ใช้ข้าวในราคาถูกและกลุ่มที่ใช้ข้าวที่มีคุณภาพสูงซึ่งในกลุ่มนี้คู่แข่งขันในตลาดประเทศอื่นๆที่เป็นคู่แข่งก็ยังทำได้น้อยกว่าเราซึ่งเริ่มต้นเดิมทีมหานครกรุ๊ปทำธุรกิจโรงสีข้าวมาก่อนแต่ว่ามหานครไรซ์เนี่ยก็เป็นบริษัทที่ผมเปิดขึ้นมาใหม่มุ่งเน้นกลุ่มลูกค้าในประเทศที่เป็นกลุ่มร้านอาหารหรืออุตสาหกรรมอาหารรวมไปถึงการส่งออกไปยังต่างประเทศเข้าไปยังตลาดที่มีการแข่งขันน้อยกว่าแล้วเรามีความได้เปรียบซึ่งเขาต้องการข้าวที่มั่นใจว่าบริโภคแล้วจะปลอดภัยไม่มีสารตกค้างไม่มีสิ่งปลอมปนเป็นจุดที่สร้างความแตกต่างให้กับมหานคร เดิมทีข้าวสำหรับการส่งออกมีมาตรฐานข้าวไทยอยู่แล้วเป็นมาตรฐานที่ควบคุมเฉพาะเชิงกายภาพมีเม็ดหักเท่าไหร่มีเม็ดเสียเท่าไหร่ยังไม่ได้ concern เรื่องมาตรฐานอาหารระดับสูงซึ่งมาตรฐานของมหานครก็คือเราเพิ่มเติมโดยการเอามาตรฐานการผลิตตามมาตรฐานสากล GMP HACCP BRC ที่เป็นมาตรฐานสูงสุดทำ contract farming กับเกษตรกรรับเมล็ดพันธุ์จากเราเพราะเรามีฟาร์มที่ทำเมล็ดพันธุ์โดยเฉพาะก็ได้ข้าวที่มีคุณภาพสูงแล้วก็ผ่านขั้นตอนการอบลดความชื้นการสีก็จะมีเทคโนโลยี AI ที่ใช้สำหรับการตรวจ purity ของข้าวหรือตรวจสเปคของข้าวทดสอบคุณภาพหลังการหุงหลังจากหุงไปแล้วข้าวมีลักษณะเป็นแบบไหนเพื่อให้ได้ตามมาตรฐานของเรา ข้าวไม่ได้เหมือนกันทุกสายพันธุ์แม้แต่สายพันธุ์เดียวกันก็ไม่เหมือนเพราะฉะนั้นเนี่ยข้าวแต่ละประเภทมันเหมาะสมกับลูกค้าในแต่ละกลุ่มยกตัวอย่างข้าวหอมมะลิเหมาะกับคนเอเชียข้าวขาวเหมาะกับคนตะวันตกเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะนำเสนอข้าวอะไรก็ตามไปยังลูกค้าเราก็ต้องศึกษาลูกค้าก่อนว่าลูกค้าเขาบริโภคข้าวประเภทไหนเป็นหลักเขาต้องการเอาไปทำเมนูอะไรมหานครสามารถ customize ข้าวได้ละเอียดมากเพื่อให้ตรงตามความต้องการของเขามันก็จะง่ายในการที่เราจะปิดการขายหรือว่าจะดำเนินธุรกิจกับเขาต่อไปครับ ตอนที่เราเปิดเมื่อประมาณสัก 12-13 ปีที่แล้วเนื่องจากว่าเราเป็นบริษัทใหม่การที่เราจะไปแย่งส่วนแบ่งตลาดหรือว่าจะไปทำให้เขาเปลี่ยนใจมาใช้เรามันก็ต้องมีความต่างสิ่งที่เราทำได้ก็คือเราก็ educate ลูกค้าว่าสินค้ามันไม่เหมือนกันเล่าอธิบายเกี่ยวกับข้อมูลเชิงวิทยาศาสตร์เครื่องมือแลบหรือว่าผลการตรวจซึ่งเขาก็เริ่มเปิดใจที่จะรับมหานครเขาเป็นซัพพลายเออร์รายใหม่สำหรับเขา